อยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้จังเลยที่จังหวัดสุรินทร์ตอนนี้เป็นเทรนด์อย่างมากนะครับช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนเนี่ยหันมาใส่ชุดนักเรียน แต่ว่าช่วงล่างนี้เป็นอะไรรู้ไหมฮะผ้าซิ่นครับคุณผู้ชมนะตอนแรกอาจารย์บังคับให้ใส่แต่ปรากฏทำไปทำมาเฮ้ยมันเป็นเทรนด์ว่ะเด็กชอบ
ใช่มันสวยนะ
แล้วคุณดูสิผมว่าสวยกว่าชุดนักเรียนปกติ
ใช
แล้วก็มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยธัญญาเต็มสิบให้กี่แต้มครับ
่ โอ้โห ให้ร้อยเลยดีกว่าค่ะ ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ แล้วก็ช่วยกระจายรายได้ให้กับชุมชนด้วย เพราะจริงๆ แล้วอยากจะบอกผ้าไทยนี่เป็นผ้าที่สวยมากนะเป็นผ้าที่สวยจริงๆ
เออ
ถ้าชาวต่างชาติมาเห็นก็เชื่อว่าเขาต้องชอบเหมือนกัน
ผมขอฝากบอกพี่น้องชาวสุรินทร์หน่อยดีกว่าว่าคุณไม่ต้องรอแค่วันศุกร์หรอกครับ คุณใส่อย่างนี้ทุกวันก็ได้
ใส่ไปเลยทุกวัน ใช
แต่พูดอย่างนี้ไม่รู้ว่าเด็กๆจะแบบว่าเอาด้วยหรือเปล่านะแต่ผมมีความรู้สึกถ้าเป็นอย่างนี้นะมันเก๋จริง
่ ใช่ค่ะ
แต่ทีเนี้ยในแง่กรุงเทพสินะด้วยความที่สังคมเราพัฒนาไปมากเนี่ยบางทีถ้าจะให้ใส่แบบนี้เด็กกรุงอาจจะไม่อยากใส่เท่าไหร่นะ
แต่จริงๆก็ไม่อยากใส่ก็ลองดูก็ได้นะ เพราะผ้าไทยนี่เป็นผ้าที่สวยจริง
อันนี้นี่นี่นี่มันชุดอะไรครับเนี่ย
ว้ายตาย
นี่นักเรียนนักเรียนสมัยไหนครับเนี่ยฮะ
อ้าว โอ๊ยตายตายนี่สมัยที่ฉันมห้าค่ะดูนะโอ๊
เอ อ
ยมีด้วยอ่ะ อันนี้ตอนเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ อันนั้นตอนสิบอันนี้อันนี้คือเมื่อปีที่แล้ว
จริงเหรอโอ๊ยหน้ายังได้อยู่นะ
ไอ้กับฮอร์โมนอันนี้ใครอะ มดดำ
วัดดัง
โอ
ใส่กระโป้รงเหรอเนี่ยหน้าไปตัดใส่กระโปรงเออน่ารักดี
ถ้าคุณตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทัน แค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยนะคะ คุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าค่ะ